ค่ะและในช่วงนี้นะคะพบกับช่วงประสบการณ์ต่างแดนค่ะวันนี้กิฟพาท่านผู้ชมนะคะมาอยู่ในโรงเรียนนุ้ย English ค่ะเรามาพบกับพี่นุ้ยกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะพี่นุ้ย
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่นุ้ยนะคะคุณสมิตันหมวดทองค่ะเอ๊ะพี่นุ้ยคะโรงเรียนนุ้ย English เนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
ก่อนอื่นพี่แนะนำตัวก่อนเลยละกันนะคะ
ค่ะ
ก็น้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นหน้าพี่นุ้ยมาแล้วจากรายการ English Breakfast ในช่วง Just Ask นะคะทางช่องทีวีไทย แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยที่เป็นมาเป็นนุ้ย English ได้ก็เพราะว่า
ค่ะ
ได้ทุนค่ะไปเรียนต่อต่างประเทศในสาขาเกี่ยวกับการศึกษาภาษาอังกฤษนะคะ
อืม
ก็พี่นุ้ยได้2ทุนก็คือเป็นนักเรียนทุนกพแล้วก็ทุนเชลซึ่งคู่กับทุนรัฐบาลอังกฤษนะคะ
ค่ะ ค่ะเอ๊ะทุนกพกับทุนเชลเนี่ยกพนี่ของประเทศไทยถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะเป็นของรัฐบาลไทย
ค่ะถ้าเกิดเชลนี่ก็คือของรัฐบาลอังกฤษ
เชลเนี่ยเขาเป็นบริษัทน้ำมันใช่ไหมคะที่เรารู้กันแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นให้เป็นสปอนเซอร์ร่วมกับรัฐบาลอังกฤษคือเหมือนกับว่า
อ๋อค่ะ อืม ร่วมกัน
จ่ายสองคน
อ๋อโอเคเป็นสองสปอนเซอร์ที่จะส่งไปแต่นักเรียนต้องไปเรียนที่อังกฤษถูกไหมคะอืม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะก็คือว่าต้องเลือกมหาวิทยาลัยที่อยู่ในเขากำหนดให้นะคะ
อืม อืมค่ะแล้วถ้าสมมติว่ากิ๊บมีหลานๆเนี่ยอยากจะสมัครเข้าทุนกพหรือทุนเชลพี่นุ้ยมีอะไรที่แนะนำเด็กๆมั้งไหมคะว่าเอ๊ะเปิดประมาณเมื่อไหร่ต้องเตรียมตัวอย่างไรถึงจะไปสมัครทุนนี้ได้อะค่ะ
อืม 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 ก่อนอื่นนะพี่แนะนำก่อนเลยว่าน้องๆเนี่ยต้องวิเคราะห์ศักยภาพของตัวเองก่อนว่าเอ๊ะเราต้องรู้จักตัวเองนะว่าเราเนี่ยเป็นยังไงเกรดเราดีไหมแล้วประสบการณ์ทำกิจกรรมทำเยอะไหมเพราะว่าอย่างสมมติทุนเชลเนี่ยเขาจะกำหนดไว้เลยว่าคนที่จะได้เนี่ยต้องปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อื ม
เราก็ต้องดูว่าเราเนี่ยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งหรือเปล่าใช่ไหมถ้าไม่ได้เนี่ย
อืมก็ต้องมี qualification อืม
ใช่เราก็ต้องแบบตัดใจแล้วตัดใจจากทุนเชลแล้วก็ไปหาทุนกพแทนเพราะทุนกพเนี่ยมันจะเกรดต่ำหน่อยแล้วเขาจะเน้นแบบเฮ้ยคนมีประสบการณ์ถ้าคนมีประสบการณ์เนี่ยเดี๋ยวคุณไปสมัครทุนกพได้แล้วก็อายุโอเคเชลเนี่ยมันก็จะประมาณ35ใช่ไหมเนี่ยมัน
อ่าอาจจะต้องทุนอื่นอ่า อ่าโอเค ค่ะ
ก็น้องๆก็ยังได้อยู่อันนี้ก็คือสำคัญ
อ๋อถึง 35เลยเหรอคะอย่างนี้กิฟก็ยังมีสิทธิ์อืม
ใช่ถึง 35ปีเลยค่ะกิฟก็ยังมีสิทธิ์อยู่กิฟก็ไปได้นะ
แต่ว่าคงไม่ <laughs> ค่ะแล้วถ้าหลังจากที่เราได้รับทุนแล้วพี่ดุ้ยมีอะไรจะแนะนำน้องๆไหมคะเตรียมตัวก่อนที่จะไปเดินทางไปศึกษาเล่าเรียนที่ต่างประเทศหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ค่ะ ก็คือตอนที่พี่หนุ่ยได้ทุนแล้วนะคะก็คือต้องเตรียมตัวเลยเพราะว่าเรารู้ว่าที่อังกฤษอะค่ะมันจะมีการทำอย่างหนึ่งที่เรียกว่า
ค่ะ อืม
dissertation ซึ่งก็เหมือนกับ
ค่ะ
thesis วิทยานิพนธ์และทีนี้เนี่ยถ้าสมมติเราไม่เคยเขียนวิทยานิพนธ์เลยเนี่ยเราต้องมีการไป
อ่า อืม
search ดูก่อนนะค้นหาดูก่อนว่าเอ้ยคนอื่นเนี่ยเขาเคยทำอะไรมาก่อนบ้างอย่างเงี้ยพี่ก็ไปดูที่ห้องสมุดจุฬาว่าเอ๊ะเขามีการทำงานวิจัยอย่างนี้นะพี่ก็ซีล็อกไว้เลย
ว่าเป็นยังไงอืม อืม อ่าค่ะ อ่าซีล็อกเก็บไว้เลย
ซีล็อกไว้แล้วเตรียมเก็บใส่กระเป๋าเดินทางเลย
อ๋ออันนี้เป็นวิธีเป็นข้อแนะนำที่ดีมาก
ทีนี้ อืม ใช่แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยพี่ก็เมลไปหา professor เพราะว่าตอนที่พี่จบมาเนี่ยพี่จบอักษรจุฬาใช่ไหมคะแต่ว่าพี่เรียนเนี่ยพี่ไปเรียนกฎหมายระหว่างประเทศ
ค่ะ อืมกฎหมายระหว่างประเทศ
พี่ก็เลยต้องเมลไปหา professor บอกว่าเอ้ยเนี่ยขอ list รายชื่อก่อนว่าหนังสือที่จะใช้ในคอร์สเนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะ
พี่ก็เตรียมอ่านไปก่อนเลยคือการทำแบบนี้จะทำให้น้องเนี่ย
อืม
ย่นระยะเวลาในการเรียนเพราะว่าเรียนที่อังกฤษเนี่ยมันแค่ปีเดียวเองนะ
จริงค่ะ ใช่เป็นเวลาสั้นๆอืม
ถ้าเกิดว่าเราทำได้เร็วเนี่ย ก็คือว่า9เดือนเราจบ coursework เสร็จภายใน3เดือนเราทำ thesis เสร็จ
อ๋อทุกอย่างก็ happy จบเตรียมแพ็คกระเป๋ากลับบ้านได้ใช่
ก็จบเลยก็คือว่า 1 ปีปริญญาโทเลย
โอ้ยเยี่ยมมากเลยค่ะในเวลา1
ค่ะ
ปีเป็นข้อแนะนำที่ดีที่ดีมากเลยนะคะในการเตรียมตัวก่อนที่จะไปเรียน
ค่ะ อืม
คือหมายความว่าถ้าเรามีข้อมูลอะไรที่เราสามารถหาไปจากประเทศเราได้เนี่ยเราเตรียมไปให้พร้อมแล้วแพ็คใส่กระเป๋าไปเลยค่ะน้องๆค่ะ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ดีมากแล้วเห็นได้ข่าวว่าพี่นุ้ยได้เขียนหนังสือด้วยใช่ไหมคะช่วงนี้มีหนังสืออะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะก็ถ้าเล่มแรกนะคะเกี่ยวกับภาษาอังกฤษก็เป็น Just Ask พี่นุ้ยไขปัญหาภาษาอังกฤษกวนใจเล่มฟ้า
เกี่ยวกับภาษาอังกฤษ อันไหนเอ่ย อ่ะ อันนี้ใช่ไหมคะสีฟ้าค่ะ
ค่ะใช่ใช่เล่มสีฟ้าอันนี้ก็คือว่ารวบรวมคำถามที่อยู่ในรายการ English Breakfast ที่คนแบบชอบถามมากที่สุดอย่างกิฟคิดว่ากิฟจะถามอะไรเนี่ยกิฟจะเจอได้ในเล่มนี้
อืม ใช่ อืมใช่จริงค่ะจริงค่ะอย่างแบบว่าคำว่า like alike likely อย่างเงี้ยหรืออาจจะคำว่า sometimes ใช้ยังไงโอ้นี่น่าสนใจมากแล้วเล่มที่สองนะคะ
ค่ะ เล่มที่ 2 อันนี้เกี่ยวข้องโดยตรงก็คือเคล็ดวิชาคว้าทุนนะคะน้องๆคนไหนที่อยากได้ทุนเนี่ยสามารถที่จะ หนังสือเล่มนี้ได้เลยนะคะ
อันนี้นะคะเคล็ดวิชาคว้าทุนสีชมพูเล่มนี้
ค่ะ
ข้างในก็เกี่ยวกับทุนวิธีการเตรียมตัว
เกี่ยวกับว่า ศักยภาพของเราเนี่ยที่เราจะไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยเราต้องการ
อืม
ศักยภาพอะไรบ้างนะคะเช่นเรื่องเรียนเรื่องประสบการณ์เรื่องเทคนิคของการสัมภาษณ์น้องอยากรู้ไหมว่าการถามสัมภาษณ์เด็กทุนเนี่ยเขาถามอะไรบ้างน้องจะได้เตรียมสคริปต์ก่อนไงแล้วพอเสร็จแล้วพอน้อ่งเห็นใช่ไหมน้องก็รีบจดเลยว่าเอ้ยคำถามมีอย่างนี้นะแล้วน้องก็ใส่ลงไปว่าเอ้ยเราจะตอบแบบนี้แล้วก็ลองให้คนดูซิเหมือนดูแบบรายการเป็นรายการนิดนึงแล้วก็ดูว่าเอ๊ะ
อืม อืม อ่า ใช อืม ใช่
คุณพ่อคุณแม่ถ้าหนูตอบแบบนี้เนี่ยมันจะดีไหมคะ
จะดีไหมคะอ่า
เพราะว่าคำถามบางคำถามนะเขาวัดเลยวัด EQ ก็คือวุฒิภาวะทางอารมณ์ของเราถ้าเราไปแสดงออกทางอารมณ์หรือว่าตอบอะไรที่ไม่เข้าท่าเข้าทางอย่างเงี้ยนะคะน้องก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ได้ทุนนั้นได้
ค่ะ อืม อย่างเช่นอันนี้ใช่ไหมคะ Where you see yourself in 10 years from now อย่างแบบ10ปีข้างหน้าจะทำอะไร
10 ปีข้างหน้าจะทำอะไรต้องเขียนไว้แล้วก็ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีคำถามที่แบบวัดวุฒิภาวะทางอารมณ์เช่นเขาถามบอกว่าถ้ากิฟเดินเข้ามากับเพื่อนกิฟนะ
เด็กบางคนยังอืม ใช่ ค่ะ อ่า
แล้วตอนนี้ทุนเรามีอยู่ทุนเดียว
แล้วคุณ
เนี่ยแล้วกรรมการเนี่ย
จะเสียสละหรือยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
จะเลือกใครอย่างนี้ก็คือเป็นคำถามที่แบบ
ค่ะ โอโน
น่าสนใจมากแล้วบางทีมันเป็นคำถามที่เราไม่คาดฝันเช่นตอนที่พี่นุ้ยเดินเข้าไปเนี่ยสัมภาษณ์ทุนเขาก็ถามบอกว่า จะแก้ไขปัญหาเขาพระวิหารอย่างไร
โอ้โห ซึ่งเป็นปัญหาถึงทุกวันนี้เลย
อย่างนี้เลยเราก็โอ้โหตกใจเลยเพราะว่าเราก็ต้องคิดว่าเฮ้ยทำยังไงที่เราจะแบบเอาตัวรอดหรือว่า
ปัญหา
survive ไปได
ระหว่างประเทศเลย้ทีเดียว วันนี้นะคะพี่นุ้ยก็ใจดีค่ะแจกหนังสือนะคะที่พี่นุ้ยเขียนเองนะคะให้กับเราถึง10เล่มใช่ไหมคะพี่นุ้ย
ค่ะใช่ค่ะก็10เล่มท่านละ1เล่มนะคะก็มี3เล่มค่ะ Just Ask พี่นุ้ยไขปัญหาภาษาอังกฤษกวนใจนะคะแล้วก็เล่มที่น้องๆอาจจะอยากได้กันเคล็ดวิชาคว้าทุนสีชมพูเล่มนี้นะคะ
สีชมพู
แล้วก็เล่มสุดท้ายก็เกี่ยวกับใครที่ชอบคลิกคลิกคอมพิวเตอร์นะคะสับนับล้านผ่าน1คลิกค่ะก็รับไปเลยค่ะสำหรับคนที่ส่งคอมเมนต์มายังรายการนะคะตามอีเมลด้านล่างนี้เลยค่ะค่ะ
ใช่ค่ะแล้ววันนี้พี่นุ้ยมีอะไรจะฝากถึงน้องๆไหมคะ
ก็ฝากให้น้องๆเนี่ยลองไปคิดดูนะคะว่าเอ๊ะเรามีศักยภาพแค่ไหนแล้วก็ทุนไหนที่เหมาะสมกับเราแล้วก็เริ่มค้นหาตัวเองตั้งแต่วันนี้นะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็ถ้าใครอยากจะติดต่อมาหาพี่นุ้ยนะคะก็สามารถคลิกเข้ามาได้ค่ะที่ www.nuienglish nuienglish.com นะคะนอกจากนั้นก็อีเมลค่ะ nuienglish@hotmail.com นะคะโทรเข้ามาก็ได้ค่ะที่ 0898834523 นะคะ nuienglish ก็อยู่ที่นนทบุรีนี่แหละค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่นุ้ยมากเลยนะคะที่สละเวลามาให้ความรู้กับกิฟแล้วก็กับท่านผู้ชมนะคะค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณกิฟต์ค่ะ
ค่ะสำหรับท่านผู้ชมนะคะอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะ